ขมตายบ่เรื่อง ขมจนหูลั่นแก๊ะๆเลยโอ้ยจัดเพิ่นจัดให้ <laughs> เอาแบบขมๆเด้อว่าซั่น โอ้มาครับมาพี่น้องกินลาบอุบลครับมื้อนี้ <laughs> กินลาบอุบลเบิ่งครับ ปาดโธ่ สองถุงเลยครับ ระหว่างรอประกาศผล โอ้ย เบิ่งครับซกเล็กซกเล็กซกเล็กอุบล มาครับ แซ่บๆน้ำบ่าวเชน สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้หูสู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนสวยชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้ซกเล็กอุบลนะครับพี่น้อง <laughs> พาน้องลูกกี้มาแข่งประกวดเมโลเดียนนะครับชิงถ้วยนะครับ ในช่วงรอประกาศผลนะครับพักกินข้าวเที่ยงนะครับ คิดอยาก ก้อยขม อำลำอำลำครับพี่น้องมา ไปซื้อมาแล้วก็บ่าวเชนเตรียมโต๊ะเตรียมหยังมา จัดพร้อมนะครับพี่น้อง <laughs> ว่าสิกินอยู่ร้านเพิ่นมันก็เสียงดังนะครับ เอาข้าวป่าคือเก่าครับมื้อนี้ มากินข้าวป่านำกัน สดเอาคำใหญ่ๆ ต้มขม ขมตายบ่เรื่อง ขมจนหูลั่นแก๊ะๆเลยโอ้ยจัดเพิ่นจัดให้ <laughs> เอาแบบขมๆเด้อว่าซั่น ลอยเลือดคือเก่าครับ แซ่บครับพี่น้อง หากลูกโดดใส่น้ำ ต้มขม ต้มขมของแท้ตัวนี้ <laughs> นั่งกินอยู่ไสวะติ อยู่ป่าแถวเส้นทันนี่แหละครับ กินข้าวป่า ผักกาดหิน แซ่บคักอีหลีครับ ขม ขมอำลำ กับข้าวก็แซ่บ ขาดแนวเดียวก็คือ ขาดเอ็มเปิดฝา <laughs> หิวข้าว สะใจ เบ้ย สุดยอด <laughs> ขมอำลำอำลำครับพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้องแซ่บคักอีหลี ก้อยลอยเลือดนะครับ หรือว่าซกเล็ก อุบลราชธานี <laughs> บ่าวเชน จัดมาแล้วก็ต้มเดี๋ยวไว้แม่น้องลูกกี้ซดน้ำนะครับ แซ่บสุดยอดครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวเชนก็ได้ เมนูแนวมักคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าของแซ่บก็ขึ้นอยู่กับผู้มักผู้บ่มักก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องปัจจิว่าบ่าวเชนจัดดูกะ ลางเทื่อมันตัดลงคลิปยาวแล้วก็เอาคลิปสั้นไปตัดนะครับ มันก็เลยเบิ่งคือจังเฮากินดูนะครับ เอาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องกินยามใดก็แซ่บยามนั้นนะครับขมอำลำ ขมจนหูลั่นแก๊ะๆ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวไปฟังผลน้องลูกกี้สิได้อันดับใดนะครับเปิ้นแข่งมีอยู่4โรงเรียนนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับที่ ให้กำลังใจน้องลูกกี้ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสมร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ